สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พระ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันนะครับ วันนี้ก็จะสอน วิธีการดูพระแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งพระหลวงปู่ศุขเนี่ยเป็นพระที่สร้างจากเนื้อตะกั่ว ซึ่งมีอายุการสร้างกว่า100 ปีแล้ว คือท่านสร้างในราวปีพ.ศ. 2460 ถึง 2466 นะครับ เพราะว่าปี 2466 เนี่ยคือท่านเป็นปีที่ท่านถึงคราว มรณภาพไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู พระองค์นี้กันที่วิธีการดูพระนะครับ มันก็ใช้หลักการเดียวกับการดูพระสมเด็จนะครับ คือ 1 พยายามดูแม่พิมพ์ของพระ นะครับ เพราะว่าพระองค์นี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของท่านนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องดูแล้วก็สังเกตเห็นไหมแม่พิมพ์เขาจะมีลักษณะ คมลึก ชัดนะครับ ส่วนคราบเนี่ยคราบที่เขาเกิดเนี่ยคือตะกั่วทุกคนต้องเข้าใจว่าตะกั่วเนี่ยพออายุเป็น100 ปีเนี่ยเขาจะมีการเกิดคราบ เป็นคราบหินปูน หรือว่าเขาเรียกคราบ แป้งนะครับ หรือว่าเป็นคราบที่มีลักษณะเป็นฝ้าสีขาวแล้วก็จะมีสนิมแดงเนี่ย เกิดขึ้นตรงบริเวณผิวของพระนะครับ ทีนี้เราต้องดู ธรรมชาติความเก่าของพระให้ออก โครงสร้างของแม่พิมพ์นะครับ โครงสร้างของเนื้อตะกั่ว แล้วก็โครงสร้างของ ตัว ออกไซด์ของสนิมแดงนะครับ ว่าเขามีพิรุธหรือว่ามีธรรมชาติอะไรที่ ผิดปกติบ้างนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ เราต้องสังเกตดูจุดด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นจุดที่ จะมีการงอกหรือว่าการเกิดธรรมชาติของเขา นะครับ เห็นไหมด้านหลังจะมีรอยจานเป็นตัวพุทธอ้อมโลกนะครับ เป็นพุทธอ้อมโลก ซึ่งก็จะเป็นจานที่หลวงปู่ศุขเนี่ยชอบจะใช้จานตัวนี้เป็นตัว จานด้านหลังของพระของท่าน ขอบข้างก็จะมีการเกิดคราบของ ตัวคราบแป้งของตะกั่วนะครับ หรือว่าเป็นตัว ออกไซด์ของตะกั่วนะครับ เห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยซึ่งเป็นพระที่ง่ายเรียนรู้ง่ายนะครับ เวลาเราหยิบจับพระเนี่ยถ้าเราจับหรือว่าสัมผัส มากๆเนี่ยเนื้อก็จะเปียกนะครับ มันทำให้พระเนี่ยดู เหมือน เหมือนพระชุ่มไปด้วยเหงื่อหรือว่าพระมันนะครับอันนี้พยายามเลี่ยงไม่จับ ผิวพระแบบสัมผัสโดยตรงนะครับ อันนี้คือจุดด้านหน้าวิธีการเรียนรู้ค่อนข้างจะง่ายเพราะว่ามันมีรายละเอียด ที่ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของท่านนะครับแล้วก็พระอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีของปลอมหรือของปลอมทำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำสนิมแดงปลอมไม่ได้ เพราะนั้นเวลาเรียนรู้เราต้องมองออกสนิมแดงเนี่ยบางคนก็บอกว่าทำได้แค่ใช้สีโป๊นะครับสีโป๊เนี่ยถ้าเรา เอามาขยายหรือว่าพิสูจน์นะครับมันจะเห็นง่ายมันจะเข้าใจง่ายเพราะว่าของปลอมกับ ของแท้เนี่ย มันจะแตกต่างกันคือของปลอมเนี่ยเขาจะมีลักษณะเกาะที่ผิวตะกั่วค่อนข้างจะ ไม่แน่นนะครับของแท้เนี่ยจะเกาะแน่นเป็นเนื้อเดียวกันกับพระนะครับแล้วก็คราบของหินปูนที่เป็นสีขาวๆเนี่ย คือ มันจะเกาะเป็นเนื้อเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยจะเป็นจุดบอกที่ง่ายเห็นไหมฮะตรงจุดบริเวณเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่เป็นปุ่ม นูนๆขึ้นมา คล้ายกับ ไข่ปลาเห็นไหมฮะ อันนี้คือการงอกหรือว่าการเกิดออกไซด์หรือว่าการเกิดธรรมชาติของเขาของตะกั่วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็รอยเหล็กจาน เนี่ยถ้าเป็นรอยจานเก่าข้างในเขาจะมีคราบ นะครับอันนี้ก็ จบวิธีการเรียนรู้แบบง่ายๆพยายามศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าประสบการณ์มันจะทำให้เรา ค่อยๆได้ความรู้เพิ่มนะครับ เรามาเรียนรู้ครั้งแรกแล้วจะได้พระแท้เลยนั้นค่อนข้างยากนะครับผมศึกษาพระพวกนี้มาใช้ระยะเวลายาวนานกว่า10 ปีนะครับ10 ปีฝ่าเราจะหาพระแท้ได้เนี่ยเราต้องผ่านพระปลอมมาก่อนซื้อพระสนามมาก่อนซื้อพระ ราคาที่เขาขายอยู่หนึ่งตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับแต่พอเราดูแม่นพิมพ์ขึ้นเราก็กล้าซื้อในราคาที่สูงขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับอันนี้ก็จบการเรียนรู้ประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมจนจบคลิปนี้วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ